ทุกครั้งที่ไปทำเนี่ยคือปั้นส่วนอื่นเราไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่พอเวลาไปปั้นช่วงใบหน้าเนี่ยฮะแล้วเราก็ได้แบบเหมือนแบบได้อยู่ใกล้ๆเห็นแต่รูปถ่ายมาตลอดแล้วพอเวลาเราได้ดูรูปใกล้ๆจริงๆแล้วเราอยากถ่ายทอดความรู้สึกของท่านออกมานี่คือท่านกำลังพระราชทานพระบรมราโชวาทให้กับคนที่จบสำเร็จการศึกษาในปีนั้นจริงๆเนี่ยฮะพอเวลาเราทำไปแล้วได้เห็นความรู้สึกแบบนั้นที่มันถ่ายทอดตอนที่เราทำแล้วอันนั้นคือความรู้สึกแบบมีความสุขจริงๆ แต่มันไม่ใช่เป็นความรู้สึกว่าภูมิใจว่าแบบเอ้ยเราทำออกมาได้ดีหรืออะไรแต่มันเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำแล้ว ได้ความรู้สึกอย่างที่เราอยากได้ละ เรื่องหล่อก็คือตอนนี้จากที่แม่พิมพ์ที่เป็นซิลิโคนเนี่ยฮะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเอาแม่พิมพ์ยางซิลิโคนตัวนี้ส่งเข้าไปที่โรงหล่อเพื่อที่ให้โรงหล่อเนี่ยเขาเท ขี้ผึ้งก็คือเทขี้ผึ้งเหลวๆเข้าไปในตัวยางซิลิโคนนะครับ แล้วก็ประกบแม่พิมพ์เพื่อที่จะหล่อมาเป็นตัวชิ้นงานที่เป็นขี้ผึ้งก่อนเพื่อตรวจเช็คดูว่ารอยประกบของแต่ละแม่พิมพ์เนี่ยมันประกบต่อกันดีหรือเปล่ามีความบูดเบี้ยวอะไรไหมต้องตกแต่งที่รอยต่ออะไรพวกนี้หรือเปล่าพวกนี้ฮะหรือบางอาจจะมีบางส่วนเสียหายตอนที่เวลาเราดึงแม่พิมพ์แล้วยางมันงัดหรือดึงกันอะไรพวกนี้ฮะอาจจะต้องไปตรวจเช็คตรงนี้รอบหนึ่งก่อนที่จะเอาแม่ตัวขี้ผึ้งที่หลอดมาได้เนี่ยเอาไปทำเซรามิกเชลแล้วก็ เททองหล่อเป็นบรอนซ์ออกมาอีกทีนึงซึ่งพอเวลาเป็นบรอนซ์ออกมาเนี่ยอาจจะเห็นเป็นชิ้นงานถูกตัดเป็นชิ้นๆก่อนเพราะว่าด้วยความที่ชิ้นงานค่อนข้างใหญ่ปกติแล้วเราถ้าใหญ่ไม่มากบางทีอาจจะทำได้ชิ้นเดียว เลยแต่ถ้าเกิดว่ามันมีชิ้นส่วนที่แบบว่า ยื่นๆหรือแบบขัด งัดอะไรเยอะๆมากๆเนี่ยฮะอย่างเช่นแขนหรือเป็นซอกแขนเราก็อาจจะต้องมีการตัดขาเก้าอี้พวกอย่างนี้ด้วย สำหรับคนที่อาจจะได้มีโอกาสได้เข้าไปดูชิ้นงานจริงๆนะครับ ผมเชื่อว่าในแต่ละรูปจริงๆแล้วเนี่ยมีความพิเศษเฉพาะตัวอยากให้คนที่มีโอกาสได้ไปอยู่เนี่ยได้เดินแล้วก็ใช้เวลากับตัวชิ้นงานอยากให้ได้มีเวลาในการเพ่งพิจารณาใช้เวลาเพ่งพิจารณากับตัวชิ้นงานนิดนึงว่าแต่ละชิ้นงานเนี่ยเราได้ความรู้สึกอะไรกับชิ้นงานแล้วเผื่อเป็นแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างให้เราได้ว่าแบบในแต่ละช่วงท่านทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยฮะ